สวัสดีค่ะพบกับหมาแดงอีกแล้วนะวันนี้มาพบกับยูสใหม่ เว็บใหม่นะทุกคนนะมา ขอมาล่าโบนัสเป็น100เช่นเคยนะยุทธใหม่นะทุกคนเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่เล่นเกมสาวถ้ำนะขอประเดิมด้วยสาวถ้ำละกันนะ มา ก็ไปเลย อ้าว ถ้าแตกไม้นี้ไม้เดียวนะไปแล้วเนี่ยแต่ว่าไม่แตกหรอกไม่ไหลเลยเนี่ย ไม่ซื่นใจหน่อยสิ ไม่ซื่นใจเลยไม่ซื่นใจเลย เอาหน่อยเอ้ยอีเขียวช่องแรก น่ากลัวว่ะ ไม้นี้ค่อนข้างที่จะน่ากลัวอีม่วงอีม่วงอีม่วงช่องแรกอีม่วง โอ้โห แววเกลือเลยเนี่ยแววเกลือแล้วอ่ะทุกคนสาวถ้ามันไม่เอาวะ มา เรียบร้อยโดน มันจะเล่นแบบนี้ใช่ไหมอีสาวถ้ำจัดดิ ถ้าซื้อไม่แตก 400พอ เบ็ด400พอ เดี๋ยวมันจะอลังการเกินไปเวลามันแตก มา เบ็ด400พอเบ็ด400พอหยุดใหม่ว่ายังไงหยุดใหม่ว่ายังไงหยุดใหม่ว่ายังไง เข้าแล้วเบ็ด400โอ้โห มา อันแน่ อันแน่ อันแน่เบ็ด400นะเว้ยสกิดเป็นโดนสิวะ บอกเลยนะทุน5,000นะ โอ้ยเสียดายคีย์ต้องแรกว่าไม่มา เขียวก็เอา มาดิตอนนี้กำไร 2,000 แล้ว 2,500 แล้วกำไร เราดูที่กำไรนะทุกคนนะ สล็อตนักปั่นว่างี้มาแตกหมื่นเรียบร้อยเรียบร้อยวายแตกอีกได้ใช้หรือเปล่าจังหวะนี้ ใช้แต่ได้ใช้น้อยวะ อ๋อนึกว่าไหลต่ออีกแม่มึงเอ้ย มา มันชอบความรุนแรงอะเบ400เข้าเสย เป็นยังไง กำไรวะ กำไรวะ ขอหมุนเล่นๆแล้วกันนะ bet 50เก็บ 14,000ไว้นะทุกคนนะ เก็บ 14,000ไว้ วิธีการเล่นนะทุกคนเก็บเลขกลมๆไว้เอ้ยไว้ไว้ไว้มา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  ถ้ามึงแตกอีกนะ ถ้าสมมุติแตกถึง 15,000ได้กำไร 11,000เลยนะ แต่ไม่กล้าหมุนเยอะ เอา เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยมาดิ 15,000หรือเปล่าถึง 15,000หรือเปล่าปัดให้ถึง 15,000สิ ถึง 15,000ป่าวะ เอาให้ถึง 15,000เอาให้ถึง 15,000ไม่ถึงสักทีนะ ลุ้นให้ถึง 15,000เนี่ย ถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะ ที่เงียบๆนี่คือลุ้นอยู่นะ มาเจ๊ไหลต่อ ต้องอย่างนี้ม่วงแตกเฉยไม่ได้ดูเลยม่วงเอ้า 15,000เรียบร้อยกำไร 10,000เรียบร้อยนะจ๊ะตามเป้าหมายนะทุกคนก็ไม่ไปต่อแล้วจ้าไม่ไปต่อแล้วจ้านี่คือหมุน หมุนเล่นๆเนาะ วัดสั้นหมุนเล่นๆหมุนเล่นๆวัดสั้น ปัดเศษปัดเศษให้เหลือ 15,000ปัดเศษให้เหลือ 15,000เป็นไงยุทธใหม่ดีปะ ดีนะทุกคนก็ฝากไว้ด้วยนะลิงก์ใต้คอมเมนต์นะเป็นเว็บใหม่นะที่ไปเล่นทุกคนฝากไปกดลิงก์ด้วยนะจ๊ะก็ไปสมัครกันเยอะๆนะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากนะว่าสล็อตมันเป็นสิ่งไม่ดีนะทุกคนนะเลิกได้เลิกก็เลิกไม่ได้ก็เหมือนเดิมนะกดข้างล่างมาตามมาตามแอดมานะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสำหรับคลิปนี้พอกันนี้ก่อนบ๊ายบาย